คุณน่ะ
ถ้าฟังกันเนี่ย
พี่เป็นคนถ่าย พี่จะเฮ็ดของหนูตกน้ำเด้อ
ไม่ยันตก
พี่มาอยู่ดูข้างหน้าสิ พี่ก็เอาอันนี้ยื่นข้างไกลสิ
หนูก็เอาแขนหนึ่งกับแขนหนูยาว
ไม่เอา
นั่นคืออะไร แล้วเขาก็จางหายไปเป็นเส้นเช่น เห็นไหมทุกคน เขาก็จางหายไปเป็นเส้นเส้นเส้น ทุกคนเห็นไหม ว่าคืออะไร
พี่จะเที่ยวเกินไปนะ
เห็นไหม ไม่ได้พูดเอานะ
มันไม่โฟกัสมือหนู
ไม่ได้พูดเอานะ ทุกคนเห็นหรือไม่ หายไปแล้วเส้นๆนะ เรามาวัดปลดหนี้ทั้งทีเราก็ต้องมาเสี่ยงโชคนะคะ
ป๊า
ห้า ศูนย์ หนึ่ง
ที่นี่ได้เลย
ห้าศูนย์หนึ่ง
ประมาณ
เราได้ห้าศูนย์หนึ่ง สาธุ โชคลาภจงเกิด
โอ้ลมเย็นสบาย ไม่มีฝนด้วย
ฮอดละเด้อวัดวายโย จนกว่าเฮาสิมาฮอดวัดวาโยกะ ใส่เวลาออกแต่กรุงเทพมากะ เก้าโมงจนสี่โมงแลงจึงมาฮอดพี่น้องเอ้ยสามสาวเฮา เพื่อสิมาฮอด อันนี้เพิ่นกำลัง อัน เชียวพี่อยู่เนาะ อ้าพี่น้องเอ้ย เพื่อสิออกมาได้ เพื่อสิมาฮอดวัดวาโยกับบ่แม่นของข่อยมื้อนี้ก็ SAOLAOS กะ ได้ มาบุญฮอดยอดถึงเนาะพี่น้อง ที่ได้มาวัดวาโยอะ หลวงพ่อปลดหนี้ที่ ในเพลงไอมนแคนแก่นคูนที่ว่า หลวงพ่อปลดหนี้เนาะกะ เฮากะ สิได้มาไหว้ มา บูชาธูปเทียน หลวงพ่อปลดหนี้เนาะ <coughs> นี่ ก็สิมี หลายรุ่นหลายองค์หลายอหย่างเนาะ หลวงรุ่นปลดหนี้เงินทองไหลมาเทมา
แปลงยาวตรงอะไรบางค้าเนี่ย ปกติอ่ะมันมันติดใช่ไหมมันจะเลี้ยวขวามันไม่เลี้ยวมันมามันก็วน จี พี เอส ไม่เคยหลอก
หลวงพ่อปลดหนี้
เป็นจะหลอกมา
บรรยากาศ คุ้มค่า มียมด้วย <laughs> มียมพิ้วๆเลยอ่ะ
ดีค่ะ คิดฮอดเลยบอ
<laughs> เอามา <laughs> พี่รัชจังและพี่ปังขวัญนะคะ
บ่ได้ลงโดนแล้ว
แน่เมืองมึง
อายุ
เราไม่ได้มาดนแล้ว เราไม่ได้มานานแล้ว วันนี้เรามาขอพรที่ วัดวาโยวัด ปลดหนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเรา
ก็มีไรมันยังคายแล้วบัด
ไม่มีใครมาแย่งถ่ายอ่ะ โอ้โห เรามาถึงก็ เราหลงทางนะพี่น้องไม่อยากจะพูดเลย สิริพาเราหลงค่ะ <laughs> เราออกมาเราก็กลับวนไปวนมาประมาณสอง ประมาณสองสองกลับ อยู่ที่อะไรนะ แถวโรงเรียนแถวโรงพยาบาล แปลงยาวเนี่ย เราหลงทางสองรอบเลยค่ะ <laughs> ถึงถึงได้มาวัดวายโยนี่ โอ้ เกือบเกือบมาไม่ถึงนะคะ ที่จริงก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่งกับ แต่หนึ่งปีที่ผ่านมามาแล้ว โอ้โห คือทั้งวัดก็ สี่โมงแล้วเนาะคนก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเราไป ขอพรกัน
มือนี้มากเลย
เฮามามื้อนี้ก็ <coughs> ถือว่า ทางก็รู้สึกว่า ลำบาก ยากแค้นหลายทั้งที่เฮาก็บ่ได้ บุก ป่าลุยไพรพอปานใดแต่ว่า เฮาก็หลงทางมาเนาะพี่น้อง หลงทางมาจนว่า สิมาบ่ฮอดวัดวาโยพู้นล่ะ ตอนนี้เฮาก็ได้อธิษฐานแล้วเนาะเฮาก็สิ มาติดก่อน
เยอะไป เลือกเอา ผู้หนึ่งกันได้ใหม่เดียว
เอาทีนี้ เอาป้าน้องกัน เรามาวัดปลดหนี้ทั้งทีเราก็ต้องมาเสี่ยงโชคนะคะ ห้า ศูนย์ หนึ่ง
ที่นี่ได้เลย
ห้าศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวนะ
เราได้ห้าศูนย์หนึ่ง สาธุ โชคลาภจงเกิดของพี่ปองอะไร
หนึ่ง
หนึ่ง <laughs> ได้อะไร
แปด
แปด
สอง
สอง เฮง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 
เฮงๆนะคุณ โอ้ลมเย็นสบาย ไม่มีฝนด้วย
บัดนี้SAOLAOSก็สิพามากราบไหว้เนาะ ที่องค์พระธาตุเจดีย์อยู่ใต้ล่างเพิ่นเนาะก็คือ สิมี พระพุทธรูปเนาะ ส่วนเฮากสิมา
ดอกไม้ด้านในค่ะ
ค่ะ สวยมากเลย
บูชาใช่ไหมยี่สิบบาท
โอเค เราจะมาบูชา บูชาหรือว่าเอาธูปเทียนนะ เรากำลังจะเอาบัวตูมๆชีวิตเราจะได้แบบตูมๆกำลังจะบานแบบนี้เหมือนชีวิตเราเลย
โชคดีจังอุ้ยทำไมโชคดี
นี่ไงนี่ นี่เยอะเลย
โชคดีจังเลย
นี่ น้องแบ่งให้ เอ้ย นี่ เอา เอาก่อน
ว้าว
แล้วก็นี่
อุ้ยโชคดีมาก
นี่ห้ากีบเหมือนกัน พี่นีได้ไหม เดี๋ยวดูก่อน นี่เรามาปลดหนี้
แล้วดอกเข็มห้าเข็มนะทุกคนมาวัดวายโยเป็นสิบครั้งเลยนะไม่เคยเจอเลยนะไม่โชคดีแล้วว้า
อ้าวได้แต่สองพี่น้องอ่ะ
ว
<laughs> ได้แต่สองพี่น้อง อุ้ย พี่นีก็ได้นะ พี่นี
อาจัง
เอาดิ พี่นีก็ได้อ่ะ
อ่า
ว้าว เฮงเฮงปลดหนี้ค่ะ ปลดหนี้ค่ะ
เชื่อไหมว่ามีแค่สามดอกเท่านั้น
น่าจะใช่
เชื่อบอก
ว่าสาวเราได้แปดดอกแล้ว หากีบนะพี่น้อง ที่วัดวายโย วัดปลดหนี้อ่ะ วัดหลวงพ่อปลดหนี้ฉะเชิงเทรา สาวเราได้แปดดอกแล้ว ห้ากีบนะ ในตำนานก็สิว่าผู้ใดพ่อดอกเข็มห้ากีบ หรือว่าสิมีดวง สิมีโชค สิมีลาภ เอาไปเป็น
ระวัง
แบบ
ระวังที่หาเองระวังดู
ขอโชคขอลาภเนาะ ขอบุญบารมีองค์หลวงพ่อปลดหนี้ ให้ปลดหนี้ปลดสิน ขอมีแต่ความเฮงความปัง ความรวย หน้าที่การเงินการงานและด้านความหัก จงเงินไหลนองทองไหลมา จับหยังก็ให้เป็นน้ำเขาค่ะ
กล้องถ่ายรูปผิดพลาดเขาก็พี่หนูเป็นวิดีโอใช่ไหมหนูแล้วคือหนูไม่ได้ถ่ายรูป อยากกินจังเลย หานมไข่มุกเอ้ยน่าอร่อยจังเลย อยากจะกินมากเลย
เรามาสามสาวนะคะ
ว่า ตอนนี้คือวัดวายโย
ตอนนี้เราจะไปท่าน้ำ
ตอนเราเข็มได้ใช่ไหมตองตอนนั้น
ดูสิ
โอ้โหถ้าถ้าสมมติว่าได้แล้วก็ต้องเก็บไว้อย่างดีใช่ไหม นี่จำไม่ได้แสดงว่าไม่เคยได้
เรามาก็เงียบ เงียบเหงาหมดแล้วอ่ะ ปิดหมดแล้ว เราก็มาโซนที่ว่า หลวงพ่อสีชมพูเนาะพี่น้อง เอ้ยเฮาก็ยังกำลังเซลฟี่อยู่ หลวงพ่อปลดหนี้เนาะพี่น้อง SAOLAOS ก็มาฮอดมาถึงแล้ว ผู้ใดอยากขอพรเรื่องความรัก การเงินการงานและด้านความรักขอจงเปิดเปิดเปิด เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดการเงินการงานและด้านความรัก ขอให้เปิดทรัพย์สมบัติเปิดบุญบารมีเด้อองค์พ่อเอ้ย ปล่อยปลาไหล เงินทองไหลมาเทมาค่ะ คุณได้อะไรคะ
ได้ชุดรวมจ้ะ
อืม
อันนี้ปลาไหล
ปลาไหลเนาะพี่น้อง ปลาไหลปลาไหลปลาไหลเอาไปปล่อยปลาไหลไปแล้ว วันที่เรามากับอีหลานั่น
นู่นเราขึ้นสะพานตรงนั้นน่ะ
ไปห้างนู่น ใช่ น้ำเยอะ
อันนี้มันดอกสนอหรือเปล่า
แม่น ดอกสโนบานสาว
นี่ อาจารย์ อาจารย์ นี่ฮาว
นี่เราจะเอาปลาไหลมาปล่อยนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคล ปลาไหล
อาคืออยู่ได้ใช่ไหม
ปล่อยให้
ไม่หัวน้อยเนี่ย
ดูสิ ว้าว ปลา ว้าวว้าว อ๋อ
มีตะเพียนใหญ่นะเห็นบ่
อืม ปลาเอียงปลานิลบ่นี่
อืม ตะเพียน
ว้าย
หนึ่งสองสาม
ขอโทษขอโทษเอาเกลือก่อน เกลือก่อน เพื่อว่า เอาเกลือก่อน พี่บ้อง เอาเกลือก่อนฮะจังปล่อย หรือปล่อยเฮาจังเกลือ
เออ
<laughs> เฮาเฮาปล่อยเฮาเกลือครึ่งหนึ่งเฮาเกลือครึ่งหนึ่งพี่ ว้าย ปะโถปะโถปะโถ
เออ
ปะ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 พี่น้อง อืม
แล้วทำไมมันเลี้ยงได้แบบนี้
ว้าว อืม โอ้โห
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
โอ้โห ปลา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  อือหือ
คนเกลือปลาคือสิหนักอยู่เนาะ
<laughs> คนเกลือกับปลาคนเกลือปลา ปล่อยปลาไหล สองคู่
เดี๋ยวเอาปลาลงนะ
ปลาไหลเนาะพี่น้อง
เธออธิษฐานแล้วเธอก็อธิษฐานด้วย
ปล่อยปลาไหล อันนั้นให้เงินทองไหลมาเทมาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือคำ
แล้วก็ตก
ปล่อยปลาไหลเนาะพี่น้อง คือ SAOLAOS ก็ขออนุญาตปล่อยปลาก่อนเด้อ เรา SAOLAOS ก็ได้มาปล่อยปลาไหลเด้อพี่น้องอ้าว ขอให้ ผู้ขานี่มาปล่อย ปลาไหลเจ้านี่ก็ให้ เปิดให้เปิดสู่เปิดลาภเด้อเมื่อนี้ผู้ขานี่มาปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยเสา ปล่อยความ ทุกข์ความยากปล่อยความลำบากขาดเคินปล่อยความ สิ่งที่บ่รับบ่ดีออกไปจากชีวิตนะขอให้เจ้าปลาไหล ของลูกองค์พ่อพญานาคปลาไหลก็อ้าวขอให้ นี่ ไปให้บอก ให้เพื่อนให้ฝูง ให้อาหูเด้อว่านางคำพองสุภลักษณ์นี้ได้ปล่อย ปลาไหลสองคู่แล้วบอกญาติพี่น้องโคตรวงศาของเจ้าอ้าวนางคำพองนี้สิบ่ได้กินตลอดชีวิตแล้วขอให้ไปบอกให้นำสุขนำลาภเงินไหลนองทองไหลมาให้ปลาไหลนี้ เห็ดหยังก็ให้เหรียญให้ไหลเห็ดหยังก็ให้ลาภให้ลื่นให้ขึ้นให้เกินจับเงินให้เป็นเงินจับคำให้เป็นคำนี่ นะนับแต่นี้ต่อไปมีแต่สุขแต่ลาภมานเงินมานคำขอให้เปิดสุขเปิดลาภเปิดดวงการเงินการงาน ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเรืองไปภายหน้าสาธุ
โอ้โห แบบเออคนสื่อเดียว
<laughs> มันซื้อยังไม่ได้เกลือปะ
พอแล้วไปนอน
อ่าอ่าอ่า เขาก็มาปล่อยซ้ำท้ายพี่น้องเอ้ยมาเกลือซ้ำท้ายอ้ามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง เอาเด้อ อ่ามาอยู่มากินให้อิ่ม
อิ่มหนำสำราญ
เลี้ยงให้เรือเสื้อให้อิ่มแล้วมื้อนี้มาส่ง ความอิ่มน้ำซ้ำลานส่งลูก ส่งโชคส่งลาภเลี้ยงให้เรือเสื้อให้อิ่มให้เงินทอง หาเงินไหลนองทองไหลมาหาผู้ขาขอให้จับหยังก็
หากินอย่าได้ขาดเขิน
บ่ให้ขาดบ่ให้เคินให้เงินเรือกินเรือใส่ ขอให้เงินมีเก็บเงินเหลือใช้ตลอดลูกหลานแลสาธุ
สาธุเด้อ ใช่นะดีดี
สาธุ
เตะเตะเตะ คุณอ่ะ เอาแต่แวแต่แวแต่แว แข่งกันนักเขา
คุณน่ะ
ฟังอันนี้
แย่งกันถ่าย พี่จะเฮ็ดมันหนูตกน้ำเด้อ
ยันโต
ไม่มีดูข้างหน้าสิ พี่จะเอาอันนี้เลยไม่ไป
นี่เข้าแขนนี่กับแขนนี่เลย
นั่นคืออะไร แล้วเขาก็จางหายไปเป็นเส้นเช่น เห็นไหมทุกคน เขาก็จางหายไปเป็นเส้นเส้นเส้น ทุกคนเห็นไหม ว่าคืออะไร เห็นไหม ไม่ได้พูดเอานะ
ไม่พูดเอาไม่รู้
ไม่ได้พูดเอานะ ทุกคนเห็นหรือไม่ หายไปแล้วเส้นเส้นน่ะ คุณน่ะ เดินลงมา
ก็จะถ่ายรูปให้ บายบาย
บายบาย อะไรลูก อะไรครับ อะไรครับ เนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าสาวลาวเดินทางมา ออกจากกรุงเทพก็ประมาณเก้าโมงละเก้าโมงเช้าเนาะมาฮอดพี่กะ โอ้โหหลงทางพี่น้องเอ้ย จนสามสี่โมงแลงจึงได้มาฮอดเนาะ เพิ่นก็ได้มาที่ว่า มาไหว้ สักการะบูชา หรือว่ากราบไหว้องค์พระธาตุเจดีย์ หลวงองค์หลวงพ่อปลดหนี้เนาะพี่น้อง ก็ คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สาวลาวคนบ้านนอกแหน่เด้อพี่น้องบ๊ายบายพบพ้อกันคลิปหน้าขอขอบมกขอขอบใจ ทั้งภายในและต่างประเทศที่ติดตามและรับชม พ้อกันคลิปหน้าเนาะ